เดินมาเลยเดินมาเลย
แล้วก็โพสท่า
<laughs> นี่
ตามที่กับเรมันนั้น สวัสดีค่ะนี่อลีนพาเที่ยวสนุกนะคะ แล้วเราก็จะมากินอาหารนะคะกินสอง เจอมันซอสเศษค่ะไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกกรอกกรอก
มาแล้ว
สลัดค่ะ เป็นรูปปลาเลยอ่ะเนี้ย
รูปวงรีใช่ไหมแล้วก็นี่มีโคคัสด้วยนะคะโคคัสกับ
เป็นฟองอ่ะรูปสวย
sauerkraut นะคะ
ฟองนี้รูปสวยอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแนวเยอรมัน นี่เป็นน้ำสลัดอะไรเนี่ย
น้ำสลัดปลาชุบเหรอ
ไม่ใช่น้ำสลัดญี่ปุ่น
แล้วรูปปลานี้สวยกันไหมคะ ถ้าชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะคะ
<laughs> เยอะเลยค่ะ
เรากินข้าวกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอตอนไปหาอัปปาก้านะคะของทุกคนน่าจะสงสัยนะคะว่าอัปปาก้าคือตัวอะไร เดี๋ยวไปรู้นะคะตอนไปหาอัปปาก้า บ๊ายบาย ลิงไม่จับ
โอเค
ชิงช้าไอ้ที่มันเป็นรถไฟ
ถูกไหม
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเจอกันนะ
นะคะ
ขอบคุณให้น้องเล่นด้วยนะจ๊ะ วางลงว่า
เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนี่จะจำกันได้
กระโดด
ลีน
ไหมลูก
หนูอยู่ป.2
อ๋อน้องเขาอยู่อนุบาลหนึ่ง
หนูอยู่ป .2
หนูอยู่อนุ
เหรอ
บาล
ฝากน้องด้วยนะป.1
ป .1 ป
ป .1
แล้วเหรอโอ้
.1 แล้วก็ป.1เหมือนกัน
อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
ลีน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 
ลีนมานี่ลูก
ลีนมานี่ลีนมานี่เลย
ก็ป .1เราไปดู หนูจะตั้งชื่อพวกมัน
อย่าแม่เกาะข้างๆไว้เลย คือปลาตัวน้อย
อ่ะค่อย
ลีนไหนปลา
มาถึงที่อัปปะก้าแล้ว
ไปกันเถอะ
เข้าไปกันเลย ไหนอีกน่ะ
ข้างในใช่ไหมคะ ด้านบนเลยค่ะ ได้มาค่ะ ไปกันลิน
แดดร้อนน่าดูเลย
นี่ไงตัวอัลปาก้าคอยาว
มันไม่มีอัปปะก้าตัวจริงเหรอ
นี่
อยากไปค่ะ
อ่ะค่อยๆขึ้นฮึบ โอ้สูงเท่าไหร่แล้วนะ สูงเท่าไหร่แล้วนะ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ดีแล้วดีแล้วไป
บ้านฮอบบิทกับยายนี่ดูเหมาะ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูป
ไปเลยค่ะลิน
ไปเดินตามพี่ก็ไปเลย แม่ถือให้อันหนึ่งไหม
อันที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง นกคู่เหรอ นกคู่เหรอ
อ๋อ
ๆประทับตา น่ะฝนมันตกอ่ะ เปียกน้ำฝน
นี่ปีก แกะ
แกหนูอยากให้อาหารแก
จะไปไหนกันอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ตรงไหนก่อนตัวอะไร
นกคู่
ภาษาอังกฤษว่าอะไร
เอาโว้
อ้าว
อันนี้ในตำนานใช่ไหม
แฮร์รี่พอตเตอร์กันไงไปกันเลย
หนูไม่อยากจะเข้าเขามังกุลหนูกลัวจะหลงทางอ่ะ
ไปพร้อมแม่ไม่ต้องกลัว โอเค
จริง
ที่จริงอะไรลูก
อัปปาก้าเหรอ สวนผึ้งค่ะ
<laughs>
ที่นี่มีหลายอย่างเลยนะ
ใช่ค่ะเริ่มที่นกฮูกก่อนเลย อ๋อ
หนูเจอนกฮูกแล้วแม่
ไหนอะไปกันเลยค่ะนี่เป็นทางเข้านะคะ นี่มาดูตรงนี้กัน โนบี้เอาใช่ไหม
No hour
นกฮูก นี่อะไรหนูอะไร
hamster
แฮมสเตอร์เนี่ยแกส กินแกสบี นี่เลยหนูฮิปโป
Pig No hippo
แล้วนกยูงล่ะภาษาอังกฤษว่าอะไร
Peacock
Peacock แล้วนี่ล่ะนกกระจอกเทศอ่ะ
ออสทริช
ostrich
แล้วก็
แล้วก็กวางภาษาอังกฤษว่าอะไร
Reindeer
เฮ้ยหรือ deer ไป
แบมบี้
มันต้องคริสต์มาสอันเลยอ่ะ
ต้นคริสต์มาส
ใช่ ทางเข้าอัลปาก้าฮิลแล้วนะคะ
พี่ที่ชอบเรื่องนี้ก็ ชอบเรื่องเหรอ หาง ไม่น่ากลัวครับอันนี้นะครับหาง อันนี้ชื่อน้องลิ้นจี่มันแจวแล้วก็น้องส้มโอนะครับ
โอ้
มาพี่จะพามาถ่ายรูป โอเคนี่ครับพี่ตัวนี้
อือหือ
โอเคแล้วก็มองกล้องนะครับ
น้องนกฮูกค่ะนี่น้องเลยนะลิ้นจี่ใช่ไหมคะ
ลิ้นจี่มันแก้วส้มโอครับ
มันแก้วน้องส้มโอ โอ้
ตัวนี้
อันนี้อยู่ตรงกระจกกันได้บ้างครับ
เออ แล้วพ่นน้ำยาด้วย แล้วขั้นสู่อัลปาก้าฮิลของเรา
ตอนนี้เราทำงานแล้วค่ะ
แต่เราไปดูอะไรต่อ
เดี๋ยวเราจะไปดูแฮมสเตอร์
เออ
โอเคไป
ไปกันเลย
นำไปเลย
อยากซื้อแฮมสเตอร์แล้วอ่ะ
ไอ้ต๊อกแล้วก็แพะแคระ ครับ อันนี้ถูกได้เลยครับ น้องไม่ทำอะไรครับถูกได้ ถูกได้หมด
ถูกตัวได้ถูกตัวได้ เห็นไหมถูกได้ลูกไม่เป็นไร เอ๊ะ เอ๊ะ
อันนี้จะเป็นตัวเมีย ครับนี่ตัวเมีย
ตัวสีเทาน่ารักนะ
มันต่างยังไงลินดูดิตัวเมียกับตัวผู้อะดูอะต่างกันบ้าง อะไรต่างกัน
น่าจะเป็นที่เข่า ไอ้ที่ว่าเจาะหูน่าจะเป็น number เวลาเราไปฉีดวัคซีน
ไม่ต้องหยิบอะไรหูมัน
อ๋อ เอาไว้ฉีดวัคซีนไงลีนแบบเวลาลีนไปหาลุงหมออ่ะ
ครับเวลาคุณหมอรู้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวอย่างว่าเป็นอะไรแล้วก็
เออ ไม่กินนะ
เก็บหนู
ว้าวชื่อตัวอะไรคะ
นี่คือถุงอะไรคะบอกไหมบอกหน่อย
คืออะไรเหรอคะโป
หมูฮิปโป
นี่คือหนู
นี่คือหมูแกตบี้ค่ะ
อ้าว
ระวังเหยียบนะ
เฮ้ย
ลูกมันได้ไหมคะ
ลูกมันได้ไหม
ได้ถ้าว่าน้องเขาให้ลูกเขาลูกได้
มาทำของให้ดูหน่อยว่า
ได้เลย
เอ๊ะ
เห็นแล้วนะ
ตามันตลกอ่ะ
น้องๆนี่สามารถจับได้ทุกตัวนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
โกส
เอ๊ะ
อันนี้ตัวที่สี่อ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหชอบ ในนี้ก็สัตว์เขาก็จะปล่อยอิสระหมดนี้นี่ก็จะมีเอาเข้ามาอย่างนี้ด้วย เพราะนั้นพาเด็กน้อยมาอย่างนี้ต้องระวังให้ดีแต่สนุกนะเพราะว่าจะจับได้หมดเลยนี่ไก่เกาหลี
สนุก แต่สนุก
หนูดูนู้นสิแฟชั่นมากเลยดิ
ไปหาลีแล้ว
อันนี้ไก่คิวกี้
เท่มากเลยนะ
ไก่คุกกี้
ไก่เป็นไก่ญี่ปุ่นแล้วก็ไก่เกาหลี
ไก่เกาหลี
ถ้า
จอมโชว์
อันนี้ชื่ออาลู
เอาคน
อ้าวอาลูมา
อาลูนี่จะเป็นแม่พันธุ์ของที่นี่เลย
อาโล
อ๋อเหรอคะโอ้
ครับ
ครับลูกค้าเดินเข้าไปแล้วนะครับ
ถ้าที่เหลือเนี่ยจะเป็นลูกเป็นหลานเขาเลย
นี่แต่ก็ไม่ใหญ่นะนี่คือแพะ
โอ้มาส่งอลีนเหรอเนี่ย
ครับแพะ
มันชอบตามหนู
แพะแคระ มันพาลีนไปที่นกกระจอกเทศละมั้งไปกัน
น่าจะใช่นะ ไก่แพะ
อ๋อพาน้องไป โอ้ยดีจังเลยค่ะเพราะมันเปิดอย่างนี้
บ๊ายบายน้องแพะ
อันนี้ก็ชอบไปหนีเที่ยวอะ เพราะว่าประตูนี้ต้องปิดเปิดตลอด
อ๋อ อ๋อนี่คาดหวังจะมาจับเที่ยวแน่เลย
เที่ยว ทั่วมาส่งนี่เขาจะหนีเที่ยว
อ๋อจะหนีเที่ยวไม่ให้ไปเหรอลีบอกว่าให้ไปเหรอ
รู้รู้
อ่ะ
เราจะไปดูนกกระจอกเทศแล้วออสทริช
ต้องเชื่อฟังอยู่ใกล้พี่กับแม่ตลอดเวลา
นี่ค่ะลูกค้าจับไม้ไว้แน่นๆนะคะ แล้วก็ยื่นให้น้องแบบนี้ค่ะ อยู่ด้านหลังเส้นแดงนะคะอยู่ด้านหลัง
โอ้แม่เจ้า
รู้
โอ้
โอ้ย
ยื่นยื่นยื่นเอ้ยคุณป้า โอ้ยดูดิดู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  อาลีนเอาเลย โอเค
ครั้งเดียว
อันนี้ใส่นี่เลยนะคะ ถามพี่ได้ค่ะพี่
น้องเขากินอะไรเหรอคะ
น้องกินข้าวเปลือกข้าวโพดอาหารเม็ด
ปกติ
ไก่แล้วก็ อาหารเม็ดอาหารไก่นะคะ แล้วก็จะเป็นหญ้าปั่นนะคะผสมให้นะคะ
อืม
ให้เป็นเช้าเย็นค่ะ
ห้องใหญ่อะ
อันนี้เหลือแค่เปลือกนะคะ
เออ
เราเจาะรูแล้วก็เอาออกด้านในหมดแล้ว
นี่คือเปลือกค่ะนก
ไหน
นะคะ
กระจอกเทศ
เอากวางดาวด้านนู้นไปทางไหนอะ
นู่นไงตามลูกศรไง ลูกศรที่เท้าแม่
อ๋อทางนี้เลย
ลีนระวังด้วย
ปีนมาทางนี้
อยู่นี่ยากวางดาว
ครับ นู้นนอนอยู่ตรงนู้นเต็มเลย ป้า
กิจกรรมแบบนี้ขี่กวางเหรอคะ
ไม่มีครับชอบตัวเล็ก
เขาจะเหนื่อย
เดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขาหักแป๊ะ ครับ
ดูกวางเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอัลปาก้ากันแล้ว
เย้
เย้ หนูอยากให้อาหารอัลปาก้า
รู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้
หนักหัว
หนักตัว นกกระตั้ว
ข้างบนชื่อนกอะไรรู้ไหมคะ
นกกระตั้วลูก
ถามพี่เหรอลูกถามพี่ นกกระตั้ว น้องชื่อจ้าจ๋าเหรอคะ จ้าจ๋าเรียกน้องจ้าจ๋า
จ๋า
จ้าจ๋า
จ้าจ๋า จ้าจ๋าป่ะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะไม่
เอาลิงด้วยไหม
อะไร
เอาไม่เป็นไรลิง
นั่นน่ะ นั่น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 
อ้าว มันชอบแม่มันชอบแม่
ชอบแม่
โอ้ my god
เอามา ลิงโอ้ชอบลิงชอบอ่ะ
กระโดดเก่งเลย
ดีเลยดึง
กระโดดเก่งเลยเอาจับหางได้ไหม
ขอลองดูได้ไหมคะ
ดีเลยนิ่งๆให้มันแขน
อ่ะเช็คแขน
เอาแขนให้มันด้วย นั่นแหละเชื่องไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเขาไม่ทำ
โอเคนะไม่ ไม่ต้องกลัวชอบไหมชอบไหมรู้สึกเป็นไงบ้าง
ชอบสนุกมากเลยรู้สึกจักรจีอะ
เอาอยู่
จักรจีมากเลยอะนิ่ม
เรา
นิ่มมากเลย
นี่แหละน้อง
สวยมากเลยอะ
อาปาก้าคนไหมน้อง สวัสดี เราต้องทำยังไงอ่ะต้องเอาอาหารให้ใช่ไหมคะ ลิงจับตรงไหนได้บ้างบอกพ่อก่อน
ตรงไหนได้บ้าง
จับได้ที่คออย่างเดียวนะอุ้ยน้องมาไม่ต้องกลัวลิน
น้องมาไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
จับคอได้
แก๊ง
จับคอ
มันหมอเลยอะ
จับคอได้นะ
จับคอได้นะ
ถ้าอยู่ข้างหลังเหมือนที่ยายอยู่แบบนั้นไม่ได้นะ
อุ้ยนุ่มจังเลย
ก้นอัปปะก้า
จับปากกาค่ะ อ่ะลินทักทายเขาสิ ถูกหัวได้เปล่า ถูกหัวได้เปล่าไม่ได้เด็ดขาด
แต่คอได้อย่างเดียวนะคะ
ตัวนั้นสิ ว่าไงเดี๋ยวเราให้นะอาหาร
เอ้ยน่ารักจังเลย
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ค่ะลูกมา
มีอาหารขึ้นมาลูกมาเดี๋ยวไปเอาอาหารให้มันนะ
นุ่มไหม
นุ่มไหม
แกะ
นุ่มไหมลูก
นุ่ม นุ่มเหมือนหมอนเลยอะ
โอ้ต้องจับตรงไหนมานะดูสิ
ระวังนะ
ตรงคอ
ให้เขาฉี่ก่อนใช่ไหมคะ
ฉี่ได้
ไปลูกไป
ได้แล้วไหมคะ
ได้แล้วกอดคอเลย
ลิงกัดคอลูกกัดคอก่อน
หนุนกอดได้เลยนะคะ
เย้
โอ้
จ้า
ทางนี้
เออ
อ่ะตัวนี้ชอบดีนะแม่ว่า
เออใช่ชอบเข้ามาหา
อ่ะ
ชอบถ่ายรูปเหรอ
เดี๋ยวแยกไปข้างหลังเออ
ลีนอ่ะ
โอ้โหแต่มาทางนี้มาทางนี้
ได้ไหมลูกได้ไหม
ลีนมานี่มานี่
ไปดูนกแทนได้ไหม
ได้ไป
เราได้เจออัลปาก้าแล้วนี่เหมือนกับตุ๊กตาอะคนที่คอมันนิ่มมากเลยอย่างกับตุ๊กตาเนี่ย เยอะ
<laughs> นุ่มมากเลยอัลปาก้าก่อนเข้ามาก็ห้ามจับหัวเพราะมันจะพ่นน้ำลายใส่โอ้อลีน
ครับอยู่ข้างหลัง
กับห้ามอยู่ข้างหลังอลินก็ท่องจำเลยนะอลินเขาแบบอยากโดนน้องมากมันชื่นใจแล้วเนาะ
ถ้ามันหงุดหงิด
นุ่มเหมือนตุ๊กตาเลย นุ่มจริงๆ
อืม
ฟลามิงโก้กับนกแก้วนะคะ
โอเค
ไปกันเลย
น่ารักจังเลยเลยลีน
เหลือง
อ๋อ อาหารเหรอคะเอาตรงไหนคะ โอ้โห ลีนดูสิตัวอะไรมาสวัสดีจ้า
จ้ะ
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวป้อน
ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อย
มันจะจิกไหมคะเนี่ย
โอ
ลีนอยู่นิ่งๆยืนนิ่งๆลีนยืนนิ่งๆเลย
้จีจีดิ
ลีนยืนนิ่งๆลูก
สีสวยมากเลยอ่ะตัวนั้นอ่ะ
โอ้มันรู้ว่าพอไข่ตู้มันมาก็
ลีนลีนลีนอยู่นิ่งๆมานี่มาอยู่กับแม่
กระบวยก็ได้นะ
อาลีนถือกระบวยค่ะถือนิ่งๆเลยค่ะ
ให้อาหารน้องนะลูกเนาะ อันนี้อาหารน้อง
จำไว้ก่อนนะให้กินลูก้
โอ เต็มไปหมดเลย
โอ้ ลีนอยู่นิ่งๆลูกเฮ้ยยิ้มหวานได้นะยิ้มหวานได้ยิ้มหวานยัง โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆคนเก่งเห็นลีนไหมก่อน
อ้อยเห็น
เขาจะลงไปกินอาหาร
เอาเลยเอามือยื่นออกไปก่อนไกลๆเออ
เอาเข้าไปถู พอแล้วพอแล้ว
ตูมแล้ว
เออ
พอแล้วพอแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วล่ะหมดแล้ว <laughs> ลีนอยู่นิ่งๆกัน
มาแล้วฟลามิงโก้มาแล้ว
อ้าว โอ้
เจ็บไหมแม่
ไม่เจ็บ ลีนช่วยจับแม่ไว้ลูก
ไม่เป็นไรจับแม่ไว้
เห็นไหม
หนูเอาไปยืนถ่ายรูป
ฟลามิงโก้ ฟลามิงโก้
ใครมาจักรจีที่คอ
เต็มหัวลีนเลย
น่ารักจังเลยโอ้ยแต่ออกหัวน้องลีน
เอ๊ะ
อันนี้ยังเด็กอยู่ค่ะ3 ตัวนี้
อ๋อ
โอ้ยังเด็กเหรอมาหาเด็กด้วยกันใช่ไหม
หาน้องลีน
ลีนใครอยู่หลังพ่อเนี่ย ลีนใครอยู่หลังพ่อ
เอ๊ะ
ลูกแก้ว
ลูกแก้วอยู่หลัง
เจ็บพ่อ
จักรจี
หนูนกแก้วอยู่บนหัวหนู
เออใช่ลูก ไปแล้วไปที่แม่แล้วโอ้ยสีเหลืองเหมือนกันเลย สองตัวเลย
สงสัยเพราะเราใส่สีเหลืองมาหรือเปล่า อ้าวจักรจี
<laughs> มันชอบจิกคอสองตัวนั้นน่ะ
ลีนช่วยแม่
มันเข้าไปจิกผมมันเข้าไปใส่ผม
โอ้ my god
โอ้ฟลามิงโก้ก็ไป
อ้าวลีนช่วยแม่ด้วย
เยี่ยว
หนูก็โดนอยู่หนึ่งตัว ไปไหนเย้
ว้าย โอ้มันจักรจีอ่ะ
หนูก็โดนเหมือนกันแม่
เย
เฮ้
้
ย
ขอบคุณค่ะ
สนุกมากเลยนะ
มันสาวสวยมากเลยอะค่ะ
ค่ะ สนุกมากเลยเหมือนมาเที่ยวสวนสัตว์แล้วก็ adventure ด้วย adventure กับหัวเนี่ยไม่รู้อะไรเดี๋ยวต้องกลับไปดูแล้ว
หนูก็เหมือนกัน
หนูเป็นไงหนูสนุกไหมคะลิน
หนูเป็นไงมั่ง
สุดยอดไปเลยค่ะ
กระต่ายอยู่ในท่อด้วย รูปได้ค่ะพี่บอกรูปได้ลูก
นุ่มมากเลยค่ะ
กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไร
ยืนสิคะยืนบนนั้น
เจ็บเหมือนกันนะคะพอนะคะพอ
จะได้รู้ว่าไอ้นั่นเม่นมันขนมันเล็กนะเราจับได้
นี่เราจับมันได้ไหมคะ
อุ้ย ยังไม่ต้องโดนน้องหรอกให้น้อง
จับหางจับหางไหมลูก
นิ่มมาก
ตายน่ารักจังเลยอ่ะ
มีสองตัวเหรอคะ
ฝั่งนู้นก็มีอีก
อุ้ยตายนิ่มมากเลยอ่ะ นิ่ม
มันชอบผมในผ้าห่ม
ตึงตะดึงตึงตะดึง
นี่ไงหนูเห็นจิงโจ้แล้ว
ไปกันเถอะ
วิ่งตาย
ได้นะ
ได้
จับได้นะ เดี๋ยวนั่งกับแม่
นั่งกับพี่ละ
คาปิบาร่า
ฮัลโหล
นั่นเหยื่อแล้วใช่ไหม
เอาเลยจับเลย สองตัวเลย มันชอบรูปคางอ่ะโอ้ยอย่าผลักสิอย่าผลักรูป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 
มันนอนพักกับอลีน่ะ
รูปใหม่รูป
เออ
รูปรูปรูป รูปคางรูปคาง ใต้คางใต้คาง
เออ
ใต้คางหน่อย ใต้คางมันชอบเห็นไหม
เออ
เดี๋ยวถ่ายรูปด้วยอุ้ยตายน่ารัก
ทุกหัว
เอ้ยน่ารัก
เออ อ้าวมีอีกตัวนะ
ตัวนี้หลับแล้ว
อ้าวแงว
เออ
เต๋ เต๋
เอกน็อกเลย
น้อง
เชื่อน้อยคุยหน่อยดิ
เท่าไหร่ลูก10 บาทป่ะคะ ไม่กี่ลูก
มันจะกัดหนูไหม
ลูก
มันหนีอย่างเดียว
เงา
กระโดดสูงกว่าเยอะ
ร้อยอุ้ย มีเดอะแก๊งมา
ให้ได้ไหม
เดอะแก๊ง
กินเปล่ามา อ่ะ
คืออะไรเหรอ
เฮ้ย
เกือบแล้ว ตัวนั้นต่อเลย
มันมอง
ต่อแถวอ่ะ
เหมือนตัวนั้นเลยอ่ะ
ลีนมองลีนด้วย มาอีกไหม
ไม่ทำแบบเนี้ย
มันจะได้ถนัดมั้ง มาลูกมา
อ่ะดีให้ตัวนี้มั่งอ๋อ
พอหนูพอ
แย่งตัวนี้กินอ่ะ
หมดแล้วจ้า
ขอโทษนะมีอีกหนึ่ง
จิงโจ้แคระค่ะหมดยังไม่รู้อ่ะโหคุ้มมากเลยรอบนี้
มันมีอะไรอีกอย่างนะ
โอ้ลีนมันฮอปฮอปเต็มเลย มีหงส์
ไอ้หงส์อาทีนี้หงส์
อ้าว
ไม่ได้ปิดประตูไว้ บ๊ายบายหน่อย
นี่เป็นหมู่บ้านฮอบบิท คือมนุษย์ตัวเล็กๆนะคะเหมือนอย่างเราก็จะเป็นใจแอนทันที บ้านฮอบบิทก็จะมีบัลลังก์เล็กๆอยู่ใต้เนินอลินเด้อไม่เข้าไปไหมอ่ะ
แล้วที่ดูดูมานี่ชอบอะไรมากที่สุดคะ
ชอบนกคู่กับแมวแต่ยังไม่ได้ดูนะแมวอ่ะ
อ๋อแล้วนกจิ๊บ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 ไม่ชอบเหรอ
ชอบ
ชอบ แล้วตัวอัลปาก้าล่ะเป็นยังไง
อัปปาก้าชอบนุ่มนุ่มมากเลยอ่ะ นุ่มอยากเหมือนตุ๊กตาเลย
อืม อืมต้องจับตรงไหนมันคะ
ตรงคอ
ตรงคอจับข้างหลังได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้จับหัวได้ไหม
้ ไม่ได
ถ้า
แล้วมัน
้
จับหัวแล้วมันจะทำอะไรเรา
ช่วยน้ำลาย
อ๋อพ่นน้ำลายแล้วเดี๋ยวต่อไปเราไปดูอะไรกัน
แมวยัง
ดูแมว แม
แมวค่ะ
วแมวเป็นพันธุ์อะไรเปอร์เซียใช่ไหม
เปอร์เซียเหรอ
เอ ออยู่ในห้องแอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ชอบมันหนาว
มันต้องอยู่ในที่หนาวหนาวนะคะไปดูกันไหมอ่า
ไปดูกัน
ไปดูกัน
เอาดูของเล่นแมวข้างล่าง นี่แข็งแรงสีทองข้างหลัง เห็นปะลูก ตัวเล่เลยอ่ะ ชื่อหนูอะไรนะคะชื่อหนูอะไรนะ
มันทำอะไรอยู่นะมันทำอะไรอยู่
หนูชินชิล่า มีอีกตัว
ใช่ เราอยู่กันที่ อัลปาก้าฮิลนะคะ นี่รอบนี้สรุปแล้วก็คุ้มค่าบัตรมากเลยนะผู้ใหญ่แบบเราแล้วก็เด็กที่สูงกว่า110ก็จะเสียค่าบัตรแบบปกติธรรมดานี้290 บาทหลายคนอาจจะคิดว่ามันแพงนะแต่เราคิดว่ามันคุ้มมากเลยก็สัตว์เยอะมากแล้วก็เดินมันวิ่งไปวิ่งมาได้เด็กๆแบบนี้น่าจะชอบดูสัตว์ ผู้สูงอายุก็ฟรีแล้วก็เด็กสูงน้อยกว่า110 เซนก็ฟรีเหมือนกันนะวันนี้เพราะฉะนั้นจ่าย2ฟรี2ค่ะวันนี้คุ้มมากจริงสนุกอยากให้มาเที่ยวกันนะคะสนุกมากเลยค่ะที่
ที่
อัลปาก้าฮิลสวนผึ้งค่ะ
แล้วพบกับอลีนพาเที่ยวสนุก รอบโลกสนุกนะคะบ๊ายบาย
ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ Donkey
ดูฟันหน่อยนะ
เอ้ย นี่ เอาอะไรกินชิวๆ
ยายไปนู่นแล้วไปที่ยายนู่น
หิวแล้วหรอ อุ้ย